นี่สิเฮ็ดไข่ตุ๋นจ้ะ ตุ๋นไข่ใส่ปลาร้า
Ja.
หั่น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 ไป ทำทำไป
Ja, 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 die Leute mal arbeiten. Aber nicht schimpfen. Ja.
สิเสอไข่ใส่ปลาแดกด้วยจ้ะมื้อนี้ เอาแต่พริกนะ ไม่เอาเลือด ไม่เอานิ้วใครนะ บอกไว้ก่อน เอาพริกมาใส่ เอาพริกไทยใส่เข้าไป
Alles sauber.
ปลาร้า พอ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 ได้เค็ม โคเล่บัดนี้ เอาส้มนะโคเล่ ไปเอานมมาด้วยไปสักแก้วหนึ่งเอาใส่เข้าไปด้วย มันจะได้มีรสกลมๆ ไปเอามานมแก้ว พอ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  โคเล่ โคเล่อีก โอเคจ้า บัดนี้เฮาก็สินึ่งขึ้นแล้ว โอเคจ้าก็ตั้งเตาแล้ว เสอไข่ใส่ปลาแดก แล้วก็ใส่นมด้วย โอ้ว่าสิแซ่บบ่แซ่บ คิดว่าต้องอร่อย <laughs> แซ่บก็อร่อยกับอันเดียวกันนะเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ ไข่ตุ๋นหรือว่าเสอไข่ของเฮากะ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะบัดนี้สิพากินข้าวเด้อจ้า อร่อยมากจ้ะ กินกับข้าวสวยอ่อนๆ นะจ้ะ เสอไข่ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ มา บัดนี้ก็สิกินข้าวเนาะจ้ะ มากินข้าวนำกันเลยจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นแกงหน่อไม้กะทิเนาะ ที่เหลือเฮาก็เอาขนมจีนมา เฮาก็สิกินกับขนมจีนนำ ตอนนี้เฮาก็สิกินข้าวไปก่อน นี่เป็นเสอไข่ ใส่ปลาร้าใส่นม ขาดบ่ได้ก็คือ ลาบบักพริกผงคือเก่านั่นแหละจ้ะ บ่มีบักพริกผง บ่มีแนวเผ็ดก็กินข้าวบ่แซ่บเด้อจ้ะ โอ้ย อากาศร้อน มันร้อนอีหลี เสอไข่ ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่พริก ใส่ปลาแดก หรือว่าไข่ตุ๋น ภาษาไทย ภาษาบางกอกมันว่าไข่ตุ๋น เราก็ จากนั้นเราก็สะเอะไข่ ยังมีแกงส้มแกงเหลืองทางใต้อยู่ด้วยจ้ะ คุณมันตลอดระบายมันเสีย โอ้ย ข่อยเผ็ด มันข่อยเผ็ดบักพริกผง ถึงเขาสิเอาไข่มาเสอด้วยจ้ะ ใส่นมไม่คาว นิ่ม อร่อย บอกได้เลยเด้อจ้ะว่าแซ่บจริงๆ อร่อยมาก บ้านเฮาอีสานก็สิเอิ้นว่าสะเออไข่นั่นแหละ หรือว่าไข่ตอกไข่ตุ๋นก็ว่ากันไป อร่อย เผ็ดหลายกินไปเรื่อยๆ